สวัสดีค่ะทุกท่านที่กำลังรับฟัง เราเข้าใจดีว่าตอนนี้หลายท่านอาจจะกำลังเผชิญกับความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจ ความรู้สึกที่เรียกว่าหนี้ หนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษ ไม่ใช่แค่ยอดเงินที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือน แต่หนี้คือความรู้สึกของความกังวลที่กัดกินหัวใจ ความรู้สึกของความอับอายและล้มเหลว ความรู้สึกของการสูญเสียอิสรภาพในการใช้ชีวิต เราทุกคนต่างรู้ดีว่าการมีหนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะวางใจอย่างไร ไม่ให้ทุกข์จากหนี้ที่เข้ามาทำร้ายความสุขในชีวิตของเราได้ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปที่จะมาบอกว่าคุณต้องทำอย่างไรเพื่อปลดหนี้ แต่เราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีการที่คุณจะสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์กับหนี้ เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อหนี้ เพื่อปลดปล่อยจิตใจให้เป็นอิสระจากความทุกข์ แม้ว่าคุณจะยังมีหนี้สินอยู่ก็ตาม ก่อนที่เราจะรู้วิธีการจัดการกับความทุกข์ เราต้องเข้าใจก่อนว่าต้นตอของความทุกข์เหล่านั้นมาจากไหน ความทุกข์จากหนี้ไม่ได้มาจากตัวเงินเพียงอย่างเดียว แต่มาจากสิ่งเหล่านี้ต่างหาก ความรู้สึกสูญเสียอิสรภาพ หนี้ทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในกรง ทุกการตัดสินใจต้องคำนึงถึงหนี้สินเป็นอันดับแรก เราไม่กล้าที่จะออกจากงานที่เบื่อ ไม่กล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบที่อยากเป็น ความรู้สึกนี้เองที่ทำให้เราอึดอัดและเจ็บปวด ความรู้สึกของความอับอายและล้มเหลว ในสังคม การมีหนี้มักถูกมองว่าเป็นการล้มเหลว ไม่สามารถบริหารจัดการชีวิตได้ ทำให้เราต้องแบกรับความอับอาย ไม่กล้าบอกใคร และต้องใช้ชีวิตอยู่กับความลับที่หนักอึ้งเพียงลำพัง ความวิตกกังวลในอนาคต ความกลัวว่าจะไม่มีเงินจ่ายในเดือนหน้า กลัวว่าดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้น กลัวว่าจะไม่พ้นจากวงจรนี้ ความกลัวเหล่านี้ทำให้เราไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสงบสุข และใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขในทุกๆวัน เมื่อเราเข้าใจความทุกข์แล้ว เราจะมาสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับจิตของเรา ด้วยสองเสาหลักนี้ค่ะ เสาหลักที่ 1 การยอมรับความจริงอย่างสิ้นเชิง การยอมรับในที่นี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น โดยปราศจากการตัดสิน ใช่ ฉันมีหนี้อยู่เท่านี้ และนี่คือสถานการณ์ของฉันในตอนนี้ การที่เราหยุดตัดสินตัวเองว่าเป็นคนล้มเหลว และมองนี่เป็นเพียงข้อเท็จจริงหนึ่งในชีวิต จะทำให้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ ลดลงอย่างน่าประหลาดใจ คุณต้องแยกหนี้ออกจากตัวตนของคุณ หนี้เป็นเพียงสถานการณ์ทางการเงิน แต่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ คุณไม่ได้เป็นคนล้มเหลว คุณเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก เสาหลักที่ 2 การเปลี่ยนโฟกัสจากความขาดแคลน สู่การกระทำ เมื่อคุณยอมรับความจริงแล้ว ให้เปลี่ยนพลังงานทั้งหมดที่มี จากการกังวลมาเป็นการลงมือทำ แทนที่จะจมอยู่กับความคิดที่ว่า ฉันไม่มีเงิน ให้เปลี่ยนเป็นการคิดว่า วันนี้ฉันจะหาเงินได้อย่างไรบ้าง หรือจะลดค่าใช้จ่ายในวันนี้ได้อย่างไร ลองเปรียบเทียบกับพายุฝน คุณไม่สามารถหยุดฝนได้ แต่คุณสามารถสร้างที่หลบภัย หรือกางร่มได้ การลงมือทำเล็กๆน้อยๆ เช่น การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การโทรไปเจรจากับเจ้าหนี้ หรือการหางานเสริม จะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณกำลังควบคุมชีวิตของคุณอยู่ และความรู้สึกของการเป็นอิสระจะเริ่มก่อตัวขึ้นจากภายใน นอกจากสองเสาหลักแล้ว นี่คือเครื่องมือทางจิตใจที่คุณจะสามารถนำไปใช้ได้ทันที เครื่องมือที่ 1 การอยู่กับปัจจุบัน ความทุกข์จากหนี้ส่วนใหญ่มักเกิดจากความกังวลในอดีตหรืออนาคต จงฝึกฝนให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันในทุกๆวัน ให้ถามกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อจัดการกับสถานการณ์ของฉัน การโฟกัสทีละวัน ทีละก้าว จะช่วยลดความรู้สึกของความท่วมท้นได้เป็นอย่างดี เครื่องมือที่ 2 เมตตาต่อตนเอง ไม่ใช่การโทษตัวเอง การตัดสินใจในอดีตอาจผิดพลาดไปบ้าง แต่อดีตคือบทเรียน ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องแบกรับ จงให้อภัยตัวเอง และมองว่าทุกสิ่งคือการเรียนรู้ การเมตตาต่อตนเองจะทำให้คุณมีพลังในการแก้ไขปัญหา มากกว่าการจมอยู่กับความรู้สึกผิด เครื่องมือที่ 3 การขอบคุณ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แม้ในวันที่ยากลำบากที่สุด ก็ยังมีสิ่งดีๆให้ขอบคุณเสมอ อาจจะเป็นการที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ยังมีที่พักพิง หรือยังมีคนรักที่อยู่เคียงข้าง การฝึกฝนขอบคุณจะช่วยให้จิตใจของคุณอิ่มเอม และไม่จดจ่ออยู่กับความขาดแคลน สุดท้ายนี้ เราอยากจะให้ทุกคนตระหนักว่า อิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการไม่มีหนี้ แต่หมายถึงการที่จิตใจของคุณเป็นอิสระจากความทุกข์ที่หนี้ก่อขึ้น หนี้จะเป็นเพื่อนร่วมทางที่อยู่กับคุณไปอีกสักพัก แต่คุณเลือกได้ว่าจะเดินทางไปกับเพื่อนคนนี้ด้วยความโกรธแค้นและสิ้นหวัง หรือจะเดินไปกับมันด้วยความสงบและปัญญา การวางใจไม่ให้ทุกข์เรื่องหนี้คือการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ มันคือการเดินทางที่คุณจะได้ค้นพบความเข้มแข็ง ความอดทน และความสงบสุขที่แท้จริงจากภายใน และเมื่อคุณสามารถเอาชนะความทุกข์ในใจได้แล้ว การปลดหนี้จากภายนอกก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป คุณกำลังรับฟังการแบ่งปันที่เยียวยาจิตใจ หากคำพูดเหล่านี้ทำให้คุณใจเบาขึ้น โปรดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ หรือแชร์แบ่งปันให้กับผู้ที่ต้องการ การแบ่งปันเล็กๆน้อยๆของคุณ อาจเป็นหยดน้ำที่ชโลมผืนแผ่นดิน แห่งวาสนาของใครบางคน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ